ม อือ ก็คือมีอยู่เนาะปัจจุบันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ โอ้ มีจักคนน้องหล้า มีหลายบ่
ก็สินับเป็นคนก็บ่ได้ มันก็หลายคนแล้ว เพราะว่าแบบมันก็บ่ถึงขั้นว่าคุยจริงจัง
<laughs>
แบบพอดีเพิ่นเข้าหาแบบมีเรื่อยเรื่อยเข้าหาหั้นนะแต่ก็ยังบ่แม่นหั้นนะ
เออเออ ๆโด
อืม เอ้
อืม
ย
<chuckles> โอเค ทุกคนเปิดภาพมาในมื้อนี้ก็อยู่กับสาวโสด
แม่น
โดย
<chuckles> โดยสบายดีเด้อน้องหล้าเด้อ
สบายดี
สบายดีนั่นแหละอืม
สบายดีทางน้องพลอยเนาะ
โดย
เออ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นอาจสิรู้จักเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืม คือว่าทางน้องก็มีชื่อเสียงอยู่เมื่อก่อน <chuckles> แต่
มือก่อน
อดีต
เคยเป็น YouTube เนาะ
มีชื่อเสียง
โดย
เออนั่นแหละ
เออ
ซุมื้อนี้ก็มีชื่อคือเก่าหั้นล่ะ
ที่เก่า
เคยเฮ็ดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ห่างหายจากช่องแล้ว
อืม
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
อืมเป็นอะไรน้องหล้า
รวยขึ้น รวยขึ้นบ่
<laughs> ก็คือเก่าหั้นล่ะ
เป็นจั่งใดสาเหตุ
ก็บ่ได้เฮ็ดนี่ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นไปอยู่ฝั่งไทยได้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
<clears throat>
อ
อ
แต่ว่าบั
ืม
ื
ดนี้ได้กลับมาแล้วก็เลยอย่า
ม
อย่าเฮ็ดเลย บ่ได้เฮ็ดเลย
อืม
อ๋อ
แบบว่าคือทางน้องข้ามไปฝั่งไทยแล้วมันลงคลิปบ่ได้บ่
มันลงได้แต่ว่ามันแบบการเงินมันแบบอิหยัง ยอดเงินมันบ่ขึ้นหั้นนะ
อืมอือ
มันลงได้
ๆ ๆ ๆ
ลงได้ปกติ
สร้าง
แต่ว่าการมันสร้างรายได้บ่ได้
สร้างรายได้บ่ได้แม่นบ่
อื
โอ
ม้
โอ้ ๆ แปลกเนาะ สร้างรายได้บ่ได้
ก็บ่แปลกเดือนละสละน้อย
บ่
เพราะว่าเราไปฝั่งไทยมันก็คนละอิหยังเพราะ
อืม
AdSense มันต้องเป็นของฝั่งไทยจั่งได้เดะ
อื
AdSense ลาวเดะ
มอือ
โดย
ๆเนาะ
อืม
โอ้ ก็เลยบ่ได้ โดย ก็ อา โดนนานเติบที่ว่า
บ่ได้ออกกล้อง <laughs> บ่ได้ออกกล้องแต่โดนเขินกล้อง
อา <chuckles> แม่น
เออ
ไม่
<chuckles> ผู้จบผู้งามขึ้นกว่าเก่า
บ่ได้ถ่ายตัวเองได้บ่ซะ <laughs> เรียกว่าเกิดกล้องนี่
แต่ก็ปกติสิถ่ายไปถ่ายผู้อื่นตลอดเดะไปกับทีมงาน แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่บ่ได้เข้ากล้องนี่เป็นปีแล้วบ่จัก อายกล้องบัดนี้
โอ้
<chuckles>
<laughs> จักสิแนมกล้องใด
โดย โดย คือมามื้อนี้ก็เนาะ มีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คือ เพิ่นก็ฝาก ฝากมาถามน้องหล้าว่า ถ้าปัจจุบันนี้สถานะหัวใจของน้องนี่เป็นแนวใด น้องมีคนโอ้คนลมอยู่บ่
โดย
หยังหั้นนะ
คันสิถามเรื่องคนโอ้คนลมเนาะ คันถามว่ามีบ่ก็ยอมรับแหละว่ามี เพราะว่ามันก็ปฏิเสธบ่ได้แหละเรื่องนี้นะ
อืม
แต่ถามว่ามีบ่มี
เนาะ
แต่ว่าให้ถึง ถึงขั้นว่าแบบถึงขั้นนั้นบ่ก็ยังบ่แม่น
อืมเป็นบ่หน้าข้อย
ก็ยังคุยอยู่
ตรงบ่ข้อยชูนกิน
อืม
เออ
อันที่ว่าถามว่ามีคุยบ่ก็มี แบบเพิ่นเข้ามาหาหั้นนี่ แต่ก็
โดย
ยังบ่ถึงขั้นว่าสิเป็นแบบแฟนอิหยังแบบจริงจังหั้นนะ
อื
อืม
ก็มีแต่แบบพอคุยหั้นนี่หั้นนะ
มอือยังบ่มีเนาะ
ถามว่าคนเข้าหาเพิ่นมีบ่มี คันเราสิปฏิเสธว่าเออบ่มีเลยก็บ่แม่น
โดยโดย อืม อือ ก็คือมีอยู่เนาะปัจจุบันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ โอ้ มีจักคนน้องหล้า มีหลายบ่
ก็สินับเป็นคนก็บ่ได้ มันก็หลายคนแล้ว เพราะว่าแบบมันก็บ่ถึงขั้นว่าคุยจริงจัง
<laughs>
แบบพอดีเพิ่นเข้าหาแบบมีเรื่อยเรื่อยเข้าหาหั้นนะแต่ก็ยังบ่แม่นหั้นนะ
เออเออ ๆโดย
อืม
โดย ก็คือเข้ามาเรื่อยๆ
โดย
อืม เป็นเรื่องธรรมดาของสาวโสดเนาะ <chuckles> <laughs> โดย โดย อ่ะ สมมุติว่าทาง เอฟ ซี เอื้อยนี่เพิ่นเห็นคลิปนี้แบบอยากโอ้ลมนำน้องเดะซะ ได้บ่
ก็ได้ คันว่าเพิ่นอยากโอ้ลมหั้นนะ แต่ก็ ก็ลองเบิ่งก่อนนั่นล่ะ
อื
คันว่าผ่านหรือบ่ผ่านก็
ม
<laughs> ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อยู่ที่ว่าสิคุยกันแนวใดเนาะ
โดย
โดย
อา แม่นความน้องแหละ
ถามว่าเข้ามาโอ้มาลมนี่ได้บ่นี่ก็ได้ เพราะว่าคุมื้อนี้ก็มีเข้าอยู่ ก็มีแบบส่วนหลายสิเข้าแบบเป็นทาง เอฟ ซี หลายกว่า
อื
ก็ยังมีแบบเพิ่นที่ยังเห็นคลิปเก่าอยู่
ม
เพิ่นก็ยังคิดว่าเฮ็ดคลิปอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นก็ทักมา
อ๋ออ้อ
ถามหลายคนอยู่
ๆ
น้องหย่าแล้วบ่เฮ็ดคลิปจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ตอบเพิ่นตามความจริงแหละว่าหย่าแล้ว
อืม อือ ๆ หย่าแล้วเนาะ
แม่น บ่ได้เฮ็ดแล้ว
โดย โดย แล้วลำไร่ลำนาเดะซะน้องหล้าบัดนี้
ว่าแล้วก็ยังบ่แล้วคักหั้นแหละ ยังแบบเหลือนิดนิดหน่อยหน่อยหั้นล่ะเพราะว่า
บ่
อืม
มันบ่มีน้ำ
หึ
โอ้ ยังบ่ทันมีน้ำเนาะ
หิวข้าว คิวอืม
เอา คิดว่ายังอีกโดนบ่น้องหล้าสิแล้วนี่
บ่ บ่โดน
อืม อือ บ่เอาผู้บ่าวมาลำนาช่วยบ่
ก็น่าสิบ่มีก็ได้ดอก เพราะว่ามันเหลือน้อยเดียวหนึ่ง เพราะว่า
อืม
บ่จำเป็นดอก เพราะว่าคันมาก็คือสิมาไกลแหล้ว เพราะว่ามีแต่ฝั่งไทยเนาะ
เอานี่รู้ไหมผู้ใดทักมานะชวนมาดำนาโลด
อืม
ทักมาชวนมาดำนาโลดผู้ใดทักมานะ
โดย โดย อ้าย เนาะ ก็มื้อนี้ก็มีทางอ้ายผู้หนึ่งเนาะ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของน้องหั้นแหละน้องหล้าเอ้ย เพิ่นก็
โดย
อ่า มีน้ำใจ ฝากเงินมาให้เนาะ เออ เป็นจำนวนหนึ่งพันบาทน้องหล้าเอ้ย
อืม
อืม ช่วยให้ ช่วยซื้อบัตรเติมเงินให้หรือว่าซื้อแนวอยู่แนวกินเพิ่นว่า
อืม
โดย
<laughs> แต่บ่รู้ว่าเพิ่นนี่สิเคยคุยกับน้องบ่อันนี้ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็หากะทักมาหาเอื้อยเช้านี้
แต่ โดย แต่คันทางใน
อืม
เข้าในทาง เอฟ ซี เพิ่นเว้าว่าอยากให้ถ่ายคลิปแบบ เออ อยากเห็นหน้าบ่ได้ออกกล้องแต่โดนก็มีอยู่ผู้หนึ่ง
อืมมีอยู่เนาะ
โดย แม่น แต่ก็หาก็รู้จักมื้อนี้ล่ะ
อ
เพิ่นทักืเข้ามา
ม เพิ่นได้บอกบ่ว่าสิโอนเงินโอนหยังมาให้นี่
บ่ เพิ่นบ่ได้บอก มีแต่บอกว่าอยากให้น้อ้งออกคลิปอิหยังแบบนี้
โอ
น้องถามว่าน้องเฮ็ด ยังเฮ็ดคลิปอยู่บ่อิหยังแบบนี้นะ ก็ตอบเพิ่นไปว่าบ่ได้ถ่ายแล้วบ่ได้ถ่ายว่า เพิ่นว่าปกติเห็นไปกับทีมงานหั้นนะ
อืม
บอกว่าหย่าแล้วบ่ได้ไป
โดยแม่น
มีแต่เท่านี้ล่ะ
อืม
เพิ่นถามว่าอยากให้ถ่ายคลิปอิหยังจั่งซี้แหละ แต่เรื่องเงินเรื่องคำหยังเพิ่นก็บ่ได้เว้าหรอกว่า เออ อ้ายสิให้เงินซื้อนั้นซื้อนี้เด้อ ก็บ่ได้เว้า
อืม อือ ก็คือยังบ่ได้เว้าหยังเนาะ
แม่น เพราะว่า
โดย
คันซาน้องพลอยเดาเดามันสิมี น่าสิมีอยู่คนหนึ่งหั้นล่ะ ที่ว่าเพิ่นทักเข้ามาประมาณ
เออ
อืม
ว่าเรื่องถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นล่ะ เอฟซี
โดย
หาก็รู้จักมื้อนี้ล่ะ
อืม อือ ๆ ๆๆคันสมมุติว่าเพิ่นสิ
จวดเจียดไว้เนาะ
อั่น แบบขอลมนำน้อง ขอจีบน้องแบบนี้เดะจ๊ะ ได้บ่
คันถามว่าได้บ่ คันเพิ่นอยากลมอยากจีบก็เรื่องได้ก็ได้ แต่ว่าคันว่าสิผ่านบ่ก็ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง
เอ้า น้องมักผู้ชายแบบใดซะ
ก็คือเคยตอบไปคุคลิปเนาะ ตั้งแต่ลงคลิปตอนนั้นก็ว่าบ่มีสเปก
บ่มีสเปกเนาะ
โดย
คือคือเบิ่งน้องนี่แบบเบิ่ง
โอ้
เบิ่งแต่เวลา ตอนเวลาเขามาคุยกันแม่นบ่
แม่น
ถ้าคุยแล้วมันสิรู้เองดอกว่า เออ ผู้นี้ถูกใจเราเนาะ
โดย
อืม
อืม แล้วเรื่องอายุของเพิ่นเดะซะน้องหล้า
เรื่องอายุก็บ่ติเดะ แต่คันถามว่าแก่หลายอิหยังแบบนี้ก็น่าสิแบบบ่ปานใดหั้นนะ
อื
คันว่าสี่สิบ
ม
สี่สิบขึ้นไป สี่สิบนิดนิดนี่สิได้อยู่
อื
สี่สิบ อะให้จำอยู่ซะสี่สิบห้าสิบพอ
ม โอ
คันสิเลยนี่ก็คือสิ
้ บ่ได้เนาะ
โดย
ก็ถือว่าเอาบ่ได้เนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ สี่สิบห้าสิบนี่ได้
สี่สิบสามสิบนี่นะ
อืม
แม่น สามสิบกว่าอิหยังแบบซี้นะ
โดยโดย
แนวนั้นก็ได้
คือปัจจุบันนี้น้องอายุเท่าใด จักปีแล้ว
ปัจจุบันนี้บ่แม่นสิบเก้าแล้วบ่ สิบแปดสิบเก้าแล้ว
อืม อือ ๆ โดย กำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ <laughs> เป็นตาฮักตาแพง เอฟ ซี เพิ่นก็เห็นแล้วก็หลงใหลว่าซั่นซะ อยากโอ้อยากลมนำ อ้าว ก็บ่เว้าหลายทางเอื้อยก็สิมอบเงินให้เลยเนาะน้องหล้าเนาะ อ่า
โดย ขอบใจเด้อ
ถึงมือเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ผู้เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่
หาเบิ่งน้องเด้
<laughs> ก็คือสิดีมุกดีใจเนาะ แบบว่า เออ เงินก็มาฮอดจอดถึงแล้ว แล้วก็ได้เบิ่งคลิปน้องพลอยนำ อ่า สถานะก็ ก็ถือว่ามีคนลมเนาะ แต่ว่ายังบ่ถึงขั้นว่าเป็นชู้เป็นแฟน
โดย
มีคนลมนี่บ่แปลก แต่ถ้าบ่มีคนลมนี่แปลกเดะ
โดย
<chuckles>
<laughs>
ก็คือตอบ
อันบ่เด้
ตอบไปตามเว้าหั้นแหละว่า คันถามว่ามีคนโอ้คนลมบ่ก็ยอมรับแล้วว่ามี
อืม
มันมีบ่ปฏิเสธเนาะ
อืม
คันว่าสิบ่มีน่ะติว่ามันแม่นบ่ว่าซะ
อืม
หลายคนก็สิบ่เชื่อเดะบัดนี้
บ่ แม่นบางคนก็ว่าสิตั๋วซะบ่ตั๋วซะก็บอกตามจริงหั้นล่ะ
อืม
เนาะ สิว่า เอ้อ เป็นไปบ่ได้ดอกผู้จบผู้งามเนาะ คือว่าบ่มีคนโอ้คนลมแบบนี้หั้นน่ะ อืม โดย โดย <coughs>
ลงไปก็จะเอาเนาะ
กินข้าวเที่ยงได้ซะน้องหล้ามื้อนี้น่ะ
ยังบ่ทันได้กิน
ข้าวเช้าเดะ
ข้าวเช้ากินแล้ว
เออ ไคอยู่ซะ <laughs> ข้าวเที่ยงกินจักโมงข้าวเที่ยงนี่
ก็เป็นตามบางเทื่อ บางเทื่อก็บ่ได้กินเลย กินข้าวแลงเลยบ่อยาก
เออ จั่งบ่จั่งว่าหุ่นน้อย
กินตามอยากนะเบิ่งนี่เนาะ
โดย
อยากยามใดกินยามนั้นแม่นบ่
กินตามปากอยาก
เออ บ่จั่งว่าหุ่นน้อยคิงบางทุกคนเลย เออ จ้ะ
มีแผนสิไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
อยู่เรือนเนาะ
อื
แม่น อยู่กับแม่เดะ
ม
เพราะว่าบ่มีผู้อยู่กับเพิ่น
อืม แม่เพิ่นเป็นแนวใดแม่
แม่เพิ่นก็คือว่าหั้นล่ะ ไปหาหมออยู่ไสก็บ่หายบ่เซาหั้นล่ะ
อืม เป็นแนวใดน้องหล้า
ก็สิว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าไปหาหมออยู่ไสก็เพิ่นบ่ติแบบบอกบ่ได้ว่าเป็นโรคอิหยังหั้นนะ มีแต่ว่าตอนแรกเริ่มต้นที่เพิ่นเป็นน่ะ
บ่
มันเจ็บนี่แล้วมันแบบลุกบ่ได้ คล้ายคล้ายคือแบบเราล้มทับเส้นแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั่นนะ
อ๋อ อ๋อ ๆ
มันมึน มันปวด มันเจ็บหั้นนะ
อืม
น้องพลอยนี่พาแม่เพิ่นไปหาหมออยู่มุกดาหารนี่สองเทื่อแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าไปรอบแรกน่ะคือสิดี ไปรอบแรก ไปอยู่โรงหมอหลวงหั้นล่ะ
อืม
คือสิดีแต่ว่าบัดไปรอบสองก็เลยว่าเออมันดีแล้วเอายามาให้มันเป็นเดือนเลยว่าให้เพิ่นลงไป
อืม
ไปพาไปรอบสอง
อืม
อืม
บัดไปเอามารอบนี้ผัดกินผัดซื่อซื่ออยู่คือกินยาไปซื่อซื่อนี่ล่ะรอบสอง
อื
แล้วก็เบิดนำหมออยู่ลาวนี่ก็บ่แม่นเล่นเล่น
ม
แต่ว่าที่ว่าไปตรวจเบิ่งแบบไปพาไปกวดน่ะสองเทื่อแล้ว แต่ก็เว้าบ่คือกันจักหมอ
อืมเอาเลย
อืม
แล้วบ่
อ้าวแต่ละหมอเพิ่นว่าแนวใดซั้นน้องหล้า
บางผู้บางคนเพิ่นก็ว่ามีหลายแนวมีกระเพาะนำบางคนก็ว่า และไปหาหมออยู่ไทยน่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นบอกว่าเป็นแบบประมาณว่านอนทับเส้นประมาณนี้หั้นนะ
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เพิ่นเว้าแบบนี้
ให้นอนจั่งใดเดะบ่ให้ทับเส้น
สรุปแล้วเอาตัวสรุปบ่ได้เลยว่าเป็นหยังแม่นบ่
แม่น แล้วไปอีกหมอผู้หนึ่งเพิ่นก็เว้าว่าอิหยัง
ไปมุกคือบ่ได้กวดเนาะข้อย
ประดงขึ้นตาแบบซี้ บัดคันแบบ
โอ้
เอาง่ายง่ายซะ อั่น พาแม่รักษานี่มีทั้งเรื่องแบบหมอ แพทย์หมอซี้ แล้วก็เรื่องความเชื่อนำ
อืม อือ
ปนกันจนว่าเบิดบ่แม่นเล่นเล่นแล้วจนบ่มีแล้ว
อืม อือ ๆ
แต่ก็ยังบ่มีอาการว่าสิดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ หนักลงเลยซ้ำ
เออ
ปกตินี่ยังเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ ลุกไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ได้ บัดนี้น่ะ คือสมมุตินี่เพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ นั่งนอนเบิ่งโทรศัพท์ซื่อซื่อก็นอนหลายก็เจ็บ
โอ
นั่งก็เจ็บ
อืม
้
อืม
คือปกตินี่คันว่ามันคือปวดคือหยังเพิ่นก็สิบีบสิหยังเนาะ อันนี้น่ะ
อืม
บีบก็บ่ได้บีบก็เจ็บ บัดนี้คือว่าเด็ก
แบบซูนบ่ได้เลยแม่นบ่
แม่น จับแถวนี้น่ะมันแข็งหมดเลยเดะ เพราะมันเป็นโดนแล้ว
เออ
แม่น้องพลอยนี่ล้มมื้อสงกรานต์มื้อที่สองเป็นตั้งแต่นั้นมาเลย
โอ้
ถือหาขนาดหาก็เป็นได้นี่เบิดบ่แม่นเล่นเล่นล่ะ
อื
เพราะว่าจักสิว่าแนวใดพาไปหาหมอก็จนบ่รู้ทางสิไป
ม
นี่เนาะเรา
นะ ไปเบิดแล้ว
ผู้ปัวก็ปัวบ่ถูกทาง ผู้หมอผู้กวดก็บ่รู้ว่าเป็นหยังแต่ละหมอเว้าบ่คือกันเนาะ
แม่น
เป็นแล้วก็ว่า
หมออยู่ฝั่งลาวนี่ก็ไป
อา
เป็น
อืม
หลายบ่อนแหละบัดหมออยู่
ไขมันไขมิน
อืม
ตอนแรกก็เออหมออยู่ลาวบ่ดีก็คองนำหมอไทย ไปหาหมออยู่ไทยก็ว่าตอนแรกน่ะคือก็ดีใจแล้วรอบแรก
อืม
มากินได้สองสามมื้อว่าเซาบ่เจ็บบ่หยังเลยบาดนี้
อืม อืม
ก็เลยว่าเออยาใกล้เบิดแล้วพาไปเอารอบสองบาดนี้ บัดไปเอารอบสอง
อืม
อืม
บัดเอามาให้อยู่ได้เป็นเดือนเลย
อืม
ผัดกินมากินรอบนี้ก็เพิ่นจัดยาให้ มันมีแบบแบบใหม่นำ แบบเก่าก็มีคือกัน มีครบคุแบบ
เออ
เพิ่มเพิ่มแบบใหม่มาว่าให้ดีกว่าเก่าเพิ่นบัดกินผัด
เพราะว่าเป็นน้ำอันไม้แล้วเนาะ
อืม
อาการน่ะทรุดลงบาดนี้
โอ
อืม
ทรุดลงแล้วก็เจ็บคือเก่าบาดนี้ค่ะ
้ อืม อือ ย่าง ลุกย่างได้อยู่บ่น้องหล้า
ย่างได้ก็ไปได้นิดนิดหน่อยหน่อยของเพิ่นนั่นแหล้ว
อ๋อ
บ่ได้คือเก่าหั้นล่ะ
แต่ไปเบิ่งแล้วบ่
อือๆ
อ่า พวกอันหยังเกาะ หมอหูตาบ่เห็นน่ะ
โอ๊ยเมื่อยละ
อันนั้นเบิดตัวนั้นน่ะก็หลายคือกันน่ะความเชื่อ
ไปเบิ่งแล้วเนาะ
เพิ่นก็เว้าว่าเออมีแนวเฮ็ดหั้นนี่ก็ไปแก้ไปหยังนำเพิ่นเทื่อละพันสองพันหั้นนี่ก็บ่เซา
อืม อืม
อืม
แต่เนาะบ้านเราเนาะเฮ็ดไปเบิดเนาะ
แม่น ก็เอาง่ายง่ายคือ
ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่รู้หยัง
ลองหมอเบิดคุแบบแล้วนะ หมออีกผู้หนึ่งก็เป็นหมอที่แบบรากไม้อิหยังหั้นนะ
อืม
เอายามาต้มหั้นนะ
อืม อืม
ผัดไปเอาตัวนั้นมากินสองสามมื้อผัดเจ็บจนว่านั่งไห้บัดน่ะ
อืม
อ๋อ ให้หนักกว่าเก่าแม่นบ่
อืมเนาะ
แม่น แฮ่งหนักกว่าเก่า แล้วหมอ หากหมอเพิ่นก็เว้าคือเดะล่ะ
เออ
เพราะตอนแม่สิไปน่ะเพิ่นคันในตาสองข้างนี่
อืม
บัดไปเพิ่นว่าประดงขึ้นตาบัดนี้
อืม
ก็เลยอั่นว่าให้มากิน เพิ่นว่าคันบ่รักษานี่ตาบอดเลยเดะ เพิ่นว่าซี้ ก็เว้าตาย้านนะ
เออ
เออ
แล้วพามากินมื้อที่หนึ่งก็เริ่มเจ็บแล้ว มื้อที่สอง มื้อที่สามจนอยากหย่าพู้นแหละ แต่หมอเพิ่นก็บอกไว้อยู่ว่าคันกินไปแล้วคันมันถูกกับเราน่ะมันสิเจ็บเด้อ
อืม
เจ็บจนอยากหย่ากินพู้นแหละว่ะ
อืม
ก็อีแม่เพิ่นก็ทนกินมาจนว่าพู้นแหละ
อืม
หลายอาทิตย์เติบ มันก็ส่ำเก่า บ่ดีบ่เซา
บ่
บัดแฮ่งกินแฮ่งเจ็บซ้ำ
บ่ขึ้นบ่เกินให้เจ็บลงแม่นบ่
แม่น ผัดแฮ่งกินแฮ่งเจ็บยามใดที่กินอันว่า
อืม
แทนที่จะกินยังเซาหรือว่าสิผ่อนลงเนาะ
รากไม้ แม่น
ให้หนักกว่าเก่า ฮ้วย มันจั่งเป็นแบบว่ากินซ้ำเติมตัวเองได้ซั้นเนาะ ว่าซี้เนาะ
แม่น มันคือแบบเอาง่ายง่ายซะแม่
เออ
อันว่าน้องพลอยน่ะเพิ่นคนอ้วน แต่ว่าผัดกิน
อืม
ค่าเพิ่นเป็นมาตั้งแต่ลงมื้อสงกรานต์มื้อที่สองหั้นนะ จนจ่อยไปเลยนะคน เพราะว่าคะลำเดะคะลำเพิ่นให้คะลำนั้นคะลำนี้
แม่นแหละ อืม
คะลำเบิดจนว่าแม่จนเว้าพู้นแหละ เออ แม่นี่สิบ่ได้ล้มญ้อนโซญ้อนหยังดอก สิล้มญ้อนคะลำนี่แหละกินบ่ได้กินหยังขาดสารอาหาร
มันคลำจนหิวแล้วเนาะ แม่นอันนี้แหละ
แบบกินหยังก็บ่ได้เลยเดะ
อืม เนาะ
ตอนที่ว่ายังบ่ได้พาไปหาหมอผู้เพิ่นแบบนำเกี่ยวกับรากไม้สมุนไพรหั้นนะ
อืม
ก็ไปซื้อซี้นอยู่ กินซี้นอยู่ แบบซี้นควายซี้นหยังหั้นนะ พอมีแรงว่าพอไปหาหมอทางนี้เพิ่นว่าบ่ให้กิน
อืม
เพิ่
เอ
น่ะ
นก็แนะนำมาให้แนวคะลำน่ะว่ากินได้สองสามอย่างหนึ่ง
อ
บัดกบเขียดไปกินตั้งแต่เป็นเริ่มต้นพู้นเดะซะ
อืม
ก็เบื่อ
เนาะ แม่นความน้องล่ะ
แม่น
กินแต่แนวเก่าก็เบื่อเดะเนาะ
หาหลายหมอแล้วก็บ่ดีเนาะ
อื
<laughs>
ผู้หนึ่ง
ม
ไปฮอดทีปแหละ
ให้คลำหนึ่ง ผู้หนึ่งคลำมารวมกันแล้วพู้น ฮ้วย มันเกือบสิบ่ได้กินหยังจักอย่างเลยเบิ่งนี่
อืม
แม่นอยู่
อ่า จั่งใดเนาะ เอ้า เอฟ ซี เราทางไกล พอได้แบบ อ่า คุ้นเคยกับอาการนี้เนาะ แบบ เออ พอมียาดีเนาะ
อืม
โดยแม่น
อ่าแนะนำให้น้องเพิ่นแหน่ หรือว่าอันไหนยื่นมือเข้ามาช่วยแหน่ก็ได้เนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็สิปวดแบบหัวแบบมึนข้างหนึ่งแล้วแขนข้างนี้แบบเอาง่ายง่ายสิปวดจนว่าใช้หยังงานหยังบ่ได้แล้วนะ
อืม อืม อืม
อืม
มึนเจ็บ
โดยโดยโดย อืม เป็นมานี่ฮอดโดนแล้วบ่
คันมีหนังสือนะเก้าหมื่นปลาย
เป็นตั้งแต่มื้อสงกรานต์มื้อที่สอง
มื้อสงกรานต์ มื้อสง
แม่น
ตั้งแต่มื้อนั้นเลยแม่นบ่
แม่น ตั้งแต่มื้อนั้น ตอนแรกนะเพิ่นลงไปช่วยเวียกอยู่เรือน
เออ
เอาเขาได้คือ
แบบมีงานมีหยังเพิ่นกินฮีตหยังหั้นนะ
เงินบ้าน
อืม
แล้วไปกินซี้นงัวบัดทีนี้ค่ะ
เขาคือ
แล้วมันละ
อื ม
เป็นมาเลย แล้วมาวันนั้นน้องพลอยก็ว่าสิไปหลิ้นสงกรานต์นั่นแหละ เพิ่นโทรนำ
อืม
บัดนี้กลับมาหาแม่ บัดนี้บ่ได้ไปหลิ้น บ่ได้หลิ้นสงกรานต์นำหมู่เลยสงกรานต์
อืม
อ
แล้วก็เป็นมื้อืนั้น
ม
โอ้ยคันหัวเลย
ยาวมาเลย
ถามเช้านี่
ยาวมาเลยแม่นบ่
บัดทีนี้ ยาวจนเดี๋ยวนี้ก็คือเอาง่ายง่ายแฮ่งทรุดลงซะ
นะเนาะ ลูกก็อยากอยากให้แต่แม่เซา
อืม
หมอนั้นหมอนี้ก็พาไปเบิดแล้วเนาะ
แม่น
ไปได้สำบัดนี้บ่มีบ่อนอื่นอีกบ่บ่มีผู้แนะนำให้อีกบ่
ก็ยังบ่มีตอนนี้มีแต่ว่าคันว่าไป บะ คันแม่นไปอีกบาดนี้ก็แม่นสิพาลงไปฝั่งไทยคือเก่า แล้วสิพาไปคลินิกเอาบาดนี้
อืม
อืม
ยังเหลือความหวังอันเดียวนั่นล่ะติ
อื
อืม
ลองเบิ่งเนาะต้องลองคันได้ลองก็ลองไปให้สุดโลดคันลองแล้วก็
ม
โดย
เออบางทีต้องมีบ่อนใดบ่อนหนึ่งแหละบ่อนเราสิปัวถูกอะนะ
ไปแต่ละเทื่อค่าใช้จ่ายหลายบ่น้องหล้า
หลาย ลางเทื่อถือเงินไปเป็นหมื่นก็เกือบเบิดพู้นแหล้ว เพราะว่าไปสองคนเดะ
อื ม
สองคนบัดค่าไปเรานี่ล่ะ ค่ากินอีก
อืม
บัดทีนี้ค่ายาอีก
เนาะ อื
ค่ากวดอีกเนาะ
ม
ว่าสิให้ฮอดหมื่นบ่มันก็บ่ฮอด แต่ว่าง่ายก็มันก็เกือบฮอดหั้นล่ะ
เอาง่ายๆคันบ่มีเงินหมื่นบ่กล้าไปเลยเนาะ
แม่นขนาดไปมุกดาหารใกล้ใกล้อันนี้
อืม เออ
คันเอาง่ายคือนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าไปสองคนเดะ ไปผู้เดียวแม่เพิ่นไปบ่เป็นบาดนี้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าผู้เฒ่าเนาะ
อืม
ไปเลอเลอเลเล
อืม
อีกอย่างก็เพิ่นย่างบ่ค่อยได้
บางคนเป็นนี่คือเก่าแหล้ว
เราต้องพึ่งตัวเพิ่นตลอดหั้นนะ
นั่นแหละ มีผู้ไปนำ
อืม
ว่าสิไปป้าให้แม่ไปผู้เดียวเนาะบ่ได้แล้วอะ
จั่งซี้แหละ อืมอืม
อืม
โดย โดย อืม ก็ถือว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ทางสาวหล้าน้อยก็รับภารกิจ
โดย
ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนได้เงินก็ฮอดถึงมือน้องพลอยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ถือว่าช่วยค่าหืดค่ายาทางแม่น้องเนาะ
โดย
แต่เรื่องสถานะหัวใจก็ยัง ยังพอ อั่น เปิดโอกาสให้ทางหนุ่มๆอยู่
โดย
อายุห้าสิบลงมา
อืม
<laughs> เกินหั้นก็คือบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
โดย โดย อะ ทางทีมงานมีหยังสิถามน้องเพิ่นต่อบ่
ตามนั้นแหละเนาะตามที่เว้ามาตามเบิ่งไปหั้นแหละก็โอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ได้ทั้งเรื่องอ่าเรื่องหัวใจแหน่เรื่องชีวิตประจำวันแหน่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอ่าอาการแม่เพิ่นแหน่เนาะก็ให้เอฟ
โดย
ซี เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วก็เผื่อเพิ่นมีแบบเออมีวิธีช่วยเหลือเนาะน้องหล้าเนาะ
แม่น เผื่อรู้ว่าเป็นอิหยัง
โดย
เออนั่นแหละโดยโดย
หั้นล่ะเนาะ ปีนี้ก็เอาง่ายง่ายก็บ่ค่อยคือปี บ่ดีคือปีก่อนหั้นล่ะ
อืมๆๆๆก็และ เอฟ ซี ก็ถ้าว่ารู้ก็บ่ให้อั่นเบิ่งเลื่อนๆผ่านเนาะเออถ้ารู้ก็แนะนำมาก็ได้น้องหล้าเนาะ
อืม
แม่น
โดยโดยโดย
โดยโดยอ่ะก็คือสิบ่มีหยังหลายก็ตามนั้นแหละทุกคนเนาะ
โดย
อ่ะโอเคโอเคมื้อนี้ก็
อ่ะ สบายดีเด้อน้องหล้าเด้อ
โอ้สบายด
โดยสบายดี
สบายดี
ี